เขาพร้อมแล้วนะครับ น้องอะไรนะครับ
น้องอ้อมจ้ะ
น้องอ้อมครับพร้อมแล้วนะครับเจาะน้องอ้อมก่อนเลยครับนี่ก่อนเจาะน้องเขานะครับเนี่ยครับ เขาจะใส่เป็นลายเนี่ยครับงูนี่ครับวิ่งวิ่งครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับลายงูครับ มาดูกันครับ สาวจากจำปาสักประเทศลาวเลยครับนะครับ
พร้อม
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไรนะครับผ่อนคลายตามสบาย
อุ้ยเดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง เสร็จแล้วครับ
โอ้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เจ็บบอก
เข้ามา
มืดเจ็บว่าแต่
เสร็จแล้วเหรอ
โอ้ my god หนูกลัวจังเลย
เพราะมันยังไม่รู้สึกเลยมันเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่รู้เรื่องเลยเสร็จไม่เสร็จ
ไม่น่าขึ้นนะครับไม่เลยเหรอ ไม่จริงไม่ต้องอะไรครับเสร็จตั้งนานแล้ว
อันละ30
มาดูกันใกล้ๆครับว่าสวยแค่ไหนครับเนี่ยครับ
30
นี่ครับ น้องก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยลายงูน้องครับวิ่งๆนะครับ สาวสวยจาก
ปฏิวัติเจาะ
ไหนดิ
จำปาสัก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โหไขมันเพียบครับ
เอาเป็นไงบ้างครับความรู้สึกเจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บนิด
เจ็บนิดๆจ้ะ
นิดนิดๆนะครับ โอเคเลยครับอ่ะคนนี้ต่อเลยนะครับ
เยอะสามพันเลย
น้องคนนี้ต่อเลยนะครับ มาเลยจ้า
สวยดี
ครับ น้องอะไรนะครับนี่
ป้าจ้ะ
ครับผมน้องก็พร้อมแล้วนะครับเนี่ยครับก่อนเจาะน้องเขาครับ เนี่ยครับ อันนี้นี่นะครับเนี่ยเราก็จะใส่ลายงูเหมือนกันนะครับเนี่ยครับลายนี้ครับวิ่งๆจะใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ ลายงูครับ เนี่ยครับ มาดูกันครับ ผมจะเจาะให้น้องก็สวย เหมือนคนใส่หรือเปล่าจ้า
สอง
ไม่ต้องเก่งนะครับผ่อนคลายหนึ่งสองสาม
อยู่เฉยยายมอง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วโอ้โห ไม่รู้สึกอะไรเลย
เจ็บปะ
เจ็บ ปึ๊บ
นี่มาก
เรียบร้อยงู
ว้าว
งูงูปึ๊บ
พี่ท้องหรือว่าอะไร
โอเคไหม
ท้องท้อง เอาน้ำเกลือละ
นี่ครับ เอามาดูกันใกล้ๆว่าสวยแค่ไหนครับ มาดูกันใกล้ๆครับนิดนึงนะครับ นี่ครับ
มาเลยเพื่อน
ลงตัวเลยครับ นี่ลายงูนะครับ ครับ เลือกลายงูทั้งสองคนเลยครับสัมภาษณ์คนสวยหน่อยความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มึนๆ
มันมึนนิดนึงไม่เท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ ขอบคุณ
เลือดออกนะเลือดออกนะ
คนสวยจากจำปาสักมากๆครับโอเคครับขอบคุณครับ
ฟอกสบู่
<laughs>